สวัสดีค่ะกลับมาพบกับสาวสูงวัยใจมักม่วนกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาอัปเดตอาการของนิ้วมือนะคะ ที่หลังจากที่ถอดเหล็กดามมาแล้วนะคะ ถอดเหล็กเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เนาะตอนนี้ก็เวลาผ่านมาประมาณเกือบจะสองสัปดาห์แล้วนะคะ นิ้วมันก็ยังงออยู่เห็นไหมคะยังยังยังโค้งอยู่ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะมันโค้งมากกว่านี้นะคะ โค้งแบบโค้งอย่างนี้เยอะเยอะเลยแหละเยอะมากๆเลยนะนี่ก็คือเราทำกายภาพมาเรื่อยๆนะค่อยๆดัดให้มันตรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ จริงๆคือคุณหมอคือให้ให้ให้ดันเลยนะคะเขาให้กดดันเลยอะแต่เรากลัวเรากลัวมันเจ็บอะมันก็ยังมีความบวมอยู่บ้างเห็นไหมคะนิดนึงนะคะ แต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้คือเริ่มยกเวทได้นะคะ เริ่มมีแรงเริ่มจับเริ่มอะไรได้นะคะ กระดิกนิ้วได้เหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่ว่ามันมันไม่ตรงเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะคะ ก็ค่อยๆทำกายภาพเอาคุณหมอบอกว่ามันไม่เป็นอะไรเพราะว่าตรงข้อเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เจ็บอะไรเพียงแต่ตรงที่หักคือตรงหลังมือแบบเนี้ยนะคะ ตรงหลังมือเนี่ยนะคะ ตรงนี้ที่หักนะคะ อ่าแล้วก็ตรงข้อนี้สามารถดัดได้นะคะ แต่เราเราไม่กล้าดัดเรากลัวนะคะ เราเรากลัวเจ็บนะคะ แต่คุณหมอบอกว่ามันจะเจ็บอยู่แค่แป๊บเดียวนะคะ ก็ลองทำแล้วเหมือนกันแต่แต่เสียวอะก็เลยยังไม่ค่อยอะไรมากมายนะคะ จะมาดูว่า เอ่อ ทุกวันอะเช้าเย็นนะคะสาวสวยก็จะดัดนิ้วนะคะ จากในน้ำอุ่นแบบนี้นะคะ นี่เป็นน้ำเย็นนะ เดี๋ยวจะเอาน้ำร้อน ต้มน้ำก่อนนะคะต้มน้ำก่อนเดี๋ยวก็จะเอามาผสมคล้ายๆน้ำที่เอาไว้สำหรับอาบน้ำให้เด็กนะคะ ประมาณความอุ่นประมาณนั้นเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเริ่มหยิบจับใช้ทำงานอะไรได้บ้างแล้วนะคะ สามารถนะคะ จับมีดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถปอกมะม่วงอะไรได้แล้วนะคะ ซึ่งมันกำไม่ลงเห็นไหมคะว่ามันกำยังไม่เข้านะคะ มันกำยังไม่เข้า แต่ก็คือมันมีแรงมามากขึ้นนะคะ จากแรกๆนะคือมันไม่มีแรงทำอะไรเลยนะคะ คือมันไม่ใช่ว่ามีแรงคือมันมันความรู้สึกคือมันเสียวมันเจ็บอ่ะมันกลัวมันเจ็บเราก็เลยไม่ค่อยกล้าหยิบจับอะไรมากนะคะ ตอนนี้ก็คือมั่นใจมากขึ้น มันไม่มีอาการปิดปิดแป๊ดแป๊ดแบบเสียวจี๊ดจี๊ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วนะคะ คือจับได้กำได้เพียงแต่ว่ามันไม่มา แต่ก็ค่อยๆฝึกฝึกใช้งานนะคะ นี่เป็นการฝึกใช้งานเรื่อยๆนะคะ สามารถปอกมะม่วงทำอะไรได้แล้วนะคะ แล้วก็ที่อย่างบอกว่า จับตะหลิวก็คือสามารถจับได้นะคะ ประมาณนี้เห็นไหมคะ จับข้าว ตักข้าวทานได้ทานได้แล้วอย่างเงี้ยก็คือสามารถใช้งานได้เพียงแต่ว่ามันกำไม่ไม่ได้ปกติเหมือนฝั่งมือเหมือนแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าจากภาพเก่านะคะ มันคือมันมาอย่างนี้เลยนะคะแรกๆมันประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็ค่อยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้คือขยุ่มได้แล้วนะคะ สามารถหยิบจับผ้าอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะ ตักผ้าตักอะไรได้ แล้วก็ตอนนี้เราเริ่มออกกำลังกายแล้วนะคะ เริ่มออกกำลังกายบริหาร กล้ามเนื้อหัวไหล่ ซึ่งไหล่มันยึดไปด้วยนะคะนี่เป็นท่าออกกำลังกายที่ยืดนะคะ คือมันยืดมันยกไม่ขึ้นเลย ในช่วงที่เรา ดามนิ้วอยู่เนี่ยค่ะมันไม่ได้ใช้งานนะไหล่มันก็ตกไปด้วยนะคะคุณหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกติก็ค่อยๆทำกายภาพเอาแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายเป็นปกติเองนะคะอันนี้ที่คุณหมอบอกเนาะแล้วก็ค่อยๆยืดนะคะเดี๋ยวไหล่มันก็จะดีขึ้นนะคะมันอยู่ที่ตรงเส้นของเราด้วยที่มันลิงก์มาตรงนี้นะคะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะคุณหมอบอกใจเย็นๆค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะไม่ได้รีบอะไรเนาะตอนนี้ก็เริ่มยกน้ำหนักที่หนึ่งปอนด์แล้วก็สองกิโลนี้ก็ยกได้นะคะมือมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะก็เริ่มยกได้แล้วนะคะน้ำอุ่นแล้วนะคะ มาดูกันว่าเราทำอะไรบ้างนะก็ไม่ยากโดยปกติเราก็จะให้น้ำแค่อุ่นๆนี่ก็จะเป็นน้ำอุ่นๆนะคะแล้วก็กางนิ้วมือลงไปนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็ดัดทีละนิ้วนะคะดึงปลายนิ้วขึ้นนะคะค่อยๆทำนะคะกดตรงกลางนิ้วหน่อยก็ได้ค่ะตรงข้อนี่นะคะก็จะทำอยู่ประมาณ สองสาม รอบนะคะค่อยๆกดเหมือนดัดนิ้วให้มันอ่อนนะคะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยยืดหดยืดหดนะคะตัดครึ่งแล้วก็มีการดึงลงนะคะสลับกันไปมานะคะดึงทีละข้อนะคะมันก็จะเจ็บๆหน่อยแต่ว่าแป๊บเดียวมันก็หายเจ็บค่ะเพราะมันคือเส้นประสาทก็กระดิกเองนะคะจีบมือนะคะจีบแล้วก็ไล่กลับไปมาอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะจากที่เราเห็นพัฒนาการของนิ้วมือมันเองเนาะกดเบาๆนะคะไม่ได้กดแรงนะคะกดแค่พอรู้สึกก็ผ่อนคลายนะคะแล้วก็ตรงขอบก้นนี่มันจะเป็นโค้งๆหน่อยใช่ไหมคะแล้วก็ดัดอีกนิดนึงมันมันไม่เจ็บค่ะมันไม่เจ็บแต่ตอนแรกที่ถอดอะมันเสียวจริงๆคือความรู้สึกของเราบอกว่ามันเจ็บนี่แต่จริงๆมันแค่เหมือนแป๊บเดียวนะคะแล้วมันก็จะดีขึ้นเองค่ะอันนี้ไม่ได้เป็นการฝืนอะไรมากมายนะคะค่อยๆฝึกดัดไม่งั้นมันก็จะงออยู่อย่างนั้นนะคะคุณหมอบอกเพราะว่าเส้นเขาเรียกว่าเส้นมันยึดเนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็มาบริหารข้อมือนะคะความหงายความหงายแล้วก็สะบัดข้อแบบนี้นะคะซึ่งเราก็ทำรวมๆกับการกำลูกบอลนะคะเราก็จะมีลูกบอลกายภาพของเราก็หัดกำนะคะเห็นไหมว่ามันไม่ได้อันนี้คือนอกเหนือจากการบำบัดด้วยน้ำนะคะเราก็จะใช้ลูกบอลช่วยนะคะมันกำอยู่เห็นไหมคะกำอยู่หัดกำหัดแบประมาณนี้ค่ะแล้วก็บริหารนิ้วทีละนิ้วนะคะจิก ก็ดีขึ้นนะคะ มันก็มีแรงกดนะ แรกๆนี่ก็คือกดไม่ลงเลย คือไม่กล้ากดด้วยซ้ำไปนะคะ กลัว กลัวเจ็บนะคะ ตอนนี้ก็สามารถจิกได้แล้วนะคะ จิกเบาๆได้ ก็ทำอย่างนี้เวลานั่งอยู่เฉยๆก็กำขยุ่มลูกบอลไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ มันก็ดีขึ้นในระดับหนึ่ง ซึ่งเรามั่นใจว่ามันจะต้องกลับมาดีมากกว่านี้เรื่อยๆนะคะ เพราะเราตั้งใจทำมากเลย ไม่ว่าจะเช้าเย็นแล้วก็กลางวันที่เรามีเวลาว่างแล้วเราก็จะไม่อยู่สุขกับนิ้วนะคะ เราจะอยู่กับลูกบอลอยู่กับอุปกรณ์อะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดัมเบลขนาดหนึ่งปอนด์หรือขวดน้ำนะคะ เราก็จะหยิบอยู่ตลอดเวลานี่นะคะ ขวดน้ำแล้วก็คือมันสามารถกำได้อยู่ได้ เพียงแต่ว่ามันมันกำไม่ไม่ไม่สนิทนั่นเอง คือกำอยู่นะคะ สามารถเปิดน้ำกินได้อะไรแล้ว ยุงกัด <laughs> ยุงกัดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นลูกบอลนี่ก็คือสามารถกำได้กำได้นะคะกำได้ แต่มันคือมือมันยังไม่กำไม่หากันไม่สนิทมันได้แค่นี้นะตอนนี้นะคะ มันยังกำมาแบบสนิทไม่ได้แค่นั้นเองนะคะกำลงมามากไม่ได้ นี่คือในการอัปเดตสถานะในปัจจุบันนิ้วมือที่หลังจากถูกผ่าตัดแล้วก็ดามเหล็กมานะคะ การทำกายภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่ได้รับการผ่าตัดมือมานะ คือจะปล่อยเฉยไม่ได้ ไม่งั้นมันก็จะยึดที่ไหล่เหมือนที่เราเป็นนะคะ เนื่องจากว่าแขนไม่ได้ใช้งาน ในช่วงที่ดามเนี่ยบอกได้เลยว่าแขนนี้ดูลีบลงไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานเป็นเดือน เดือนกับสองเดือนนะคะ คือแขนดูลีบไปเลย แล้วก็เวลาจะหยิบจะอะไรมันดูมันไม่มีผลไม่มีแรง ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟูก็สามารถตอนนี้เริ่มยืดได้แล้วนะคะ ยืนยืนได้แล้ว แล้วก็ไม่มีอาการเจ็บปวดตรงไหล่เหมือนเดิมแล้ว ในช่วงที่หายใหม่คือปวดปวดไหล่มากนะคะ มันจะเป็นอาการปวดตรงนี้เองนะคะ แล้วก็มือมันไม่มีแรงที่จะหยิบจะจำกำอะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เราเริ่มทำกายภาพนะคะ ก็น้ำลูกบอลอุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวเรานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับการทำกายภาพของเราค่ะ เพิ่งจะเริ่มเริ่มหัดทำแพลงนะคะ ตอนนี้คือแพลงได้แล้ว แล้วก็กระโดดตบเริ่มได้แล้ว แต่ก็ยังจะแบบไม่สูงมากนะคะ มันก็จะได้แค่ประมาณนี้ กระโดดตบก็ได้นะคะ ก็เริ่มเริ่มเริ่มกลับเข้าที่เข้าทางในบางส่วนบางส่วนบางเรื่องบางอย่างที่สามารถทำได้นะคะ ก็ไม่ได้ฝืนอะไร คือมันใช้ได้แค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้นเองนะเพียงแต่ว่าก็จะไม่ละเลยในเรื่องของการทำกายภาพนะคะ กายภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับคนที่ผ่าตัดนิ้วมือมานะคะ แล้วก็คนที่เอาง่ายก็คือเพิ่งจะถูกดามเหล็กหรือใครที่เคยเกิดอุบัติเหตุระหว่างข้อมืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองเอาเอากิจกรรมพวกนี้ไปลองทำดูเพื่อทำให้ร่างกายของเราฟื้นมาเป็นปกติในเร็ววันนะคะ ถ้าขี้เกียจมันก็หายช้าเนาะแค่นั้นเองนะคะ ถ้าขยันเราก็คิดว่ามันน่าจะหายไวขึ้นแค่นั้นเองนะคะ แต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยไป ยาที่คุณหมอให้มาก็ยังมียากระดูกนะคะ ที่ยังทานอยู่ ยาเสริมกระดูกนะคะ เป็นแคลเซียม ประมาณนี้เสียงกระดูกนะคะ อันอื่นก็ไม่มียาอะไรนอกจากยาแก้ปวดแก้ไขนะคะ คุณหมอก็ไม่ได้ให้ยาอะไรแล้วก็ไม่มีนัดเพิ่มนะคะ หมอบอกว่าให้ไปฝึก โอ้ยยุงกัด หมอบอกให้ไปฝึกกำแบเอานะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ค่อยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะ ตอนนี้ก็คือไม่มีอาการเจ็บอาการปวดอะไร มันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้ามองนี้เหมือนปกตินะคะ เพียงแต่นิ้วมันไม่เหยียดนะคะ แต่มันสามารถกระดิกได้ ทุกนิ้วนะคะ ทำงานได้ ข้อมือตอนแรกเนี่ยคือมันค้ำค้ำทำแพลงไม่ได้เลยนะคะ มันค้ำทำแพลงไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะเจ็บตรงข้อตรงข้อมือ คือตอนนี้เริ่มทำแพลงได้แล้วนะคะ แล้วไม่ว่าจะเป็น อ่า เอ่อ low plank หรือ high plank ก็คือทำได้แล้ว มันจะไม่มีอาการเจ็บตรงข้อมือแล้วนะคะ หลังจากที่เราค่อยๆทำค่อยๆฝึกนะคะ มันเป็นการยืดเส้นด้วย ยืดเส้นที่มันตึงของเรา แล้วก็หลังจากที่ทำแพลงแล้วปรากฏว่าตอนเช้ามานี่รู้สึกสบายตัวสบายไหล่มากมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็นิ้วมือก็เริ่มแบบไม่ค่อยบวมเหมือนเดิมแล้วนะคะ ตอนตื่นเช้าบางทีมันจะชอบบวมตอนเช้า ถ้ามันบวมๆหน่อยแล้วก็มาบริหารในน้ำอุ่นนะคะ แป๊บนึงก็จะมันก็จะคลายความบวมลงนะคะ แต่มันไม่ได้บวมแบบว่าบวมแบบเจ็บปวดนะคะ มันบวมเหมือนแค่มีอะไรสักอย่างของมันอะแล้วมันก็หายแป๊บนึงก็จะหาย มันบวมๆเนาะ แต่ว่ามันไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลยนะคะ ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลย เพราะว่าแผลผิวหนังบริเวณนี้มันน่าจะถูกทำมาเยอะพอสมควรนะคะ ก็เข้าใจแหละ <laughs> เจ็บขนาดนั้นเนาะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขออัปเดตเพียงแค่นี้ก่อนแล้วดู คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะทำมาเป็นระยะระยะแล้วกันว่าพัฒนาการของนิ้วมือเป็นยังไงบ้างไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปได้ถึงไหนนะคะ ก็หวังว่ามันจะได้กลับมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเต็มร้อยก็จะยิ่งดีเลยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ สู้ๆ เราก็ไม่ถอยนะคะ บอกตรงเราสู้เต็มที่เพื่อที่จะให้นิ้วกลับมาเป็นปกติได้มากที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้อย่างน้อยมันสามารถหยิบจับทำอะไรได้ทำกับข้าวได้ ก็โอเคในระดับหนึ่งแล้วค่ะ เริ่มมามีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้น ถึงได้บอกว่าพอจะยิ้มได้แล้วนั่นแหละค่ะ ไม่ได้เพราะอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าเริ่มจะได้นิ้วมือของตัวเองกลับมาใช้งานแล้วแค่นั้นเองนะคะ <laughs> ไม่ได้ว่าถูกหวยหรือว่ามีโชคมีลาภอะไรเลยนะคะ ไม่ใช่เลยงานก็ยังไม่ได้นะคะ ยังหางานอยู่นะคะ โอเค สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อัปเดตไว้แค่นี้ก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งต่อไป สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ